ถ้าคนทุกคนเชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุขุและปฏิบัติตามในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ในข้อต่อไปตั้งกล่าวว่าความเคารพหนึ่งความไม่จองห้องหนึ่งความยินดีด้วยของอันมีอยู่หนึ่งความมุอุปการะอันท่านระทำแล้วแก่ตนหนึ่ง อย่ามีคนมีกับบคุคคลทางหลายการเคารพคารวะสิ่งอะไรกัน,ไ,กนไม่ได้หมายถึงว่าความเกรงกลัวสิ่งอะไรกัน,กนว่าเราเคารพท่านท่านก็เคารพเราสร้างความประทับใจในความรักอย่างนี้ก็ความรู้สึกของเราเป็นสาคัญ ถ้าไปในที่ใดก็ตามและใครเขายกมือไหว้สแสดงการนอบน้อมกับเราเราจะมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าไม่จองหองก็หมายความว่าถ้าบคุคคลผู้ใดท่านเกือ้อกูลกับเราเรายอมรับแล้วก็เห็นใจขั้นสนองท่านยอมรับนับถือในความดีของท่านอีกราการหนึ่งยินดีด้วยของที่ตนมีอยู่หมายความว่า เราไม่พยายามลักไม่พยายามขโมยไม่ทำลายทำลายความสุขของคนอื่นคนอื่นในเข้าของเรามีอย่างไรพอใจอย่างนั้นท่านี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจรือว่ายินดีในของที่เรามีความสามารถจะสร้างขึ้นมาได้เองโดยชอบรมถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎข้อบังคับ เขาหมู่คณะตอกถูกต้องตามประเพณีนิยมไม่ไปยื้อแย้งไม่ไปคดโกงบุคคลอื่นแล้วความเป็นผู้มีอุปการะอันท่านทำแล้วแก่ตนหมายความว่าบุคคลใดท่านมีความดีสำหรับเราเมื่อเป้โอกาศที่เราจะอุปการะท่านได้เราก็อุปการะท่านเป็นนวัาทุกคนในโลกไม่ต้องเลือกเฉพาะพ่อเฉพาะพแม่ ต่างคนต่างทําความดีสนองซึ่งกันและกันถ้าทําได้อย่างนี้ทุกคนในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนในโลกแล้วได้อย่างข้อต่อไปท่านบอกว่าฟังธรรมโดยการ หมายความว่าการฟังทมก็คือฟังคําแนะนําในด้านของความดีธรรมะเนี่ก็แปลว่าความดีได้บคดุคคลใดที่มีการประชุมกันบ้างมีการอบรมกันบ้างการแนะนํากันบ้างการสาสงแสงกันบ้างในด้านของความดีเราพยายามฟังความดีไว้เสมอๆจดจำไม่ว่าใครเขาพูดว่าอย่างไรเป็นความดี จำไว้จำที่ละน้อยละน้อยละน้อยมันก็ซึมเข้าไปในใจเองเมื่อการฟังความดีไว้เป็นปกติไอ้ความดีมันก็ฝังใจเ <c oughs> มื่อความดีฝังใจการกระทำก็ทำดีพูดก็พูดดีทั้งนี้เพราะอะไรว่าการทำก็ดีการพูดก็ดีมันมาจากใจใจเป็นผู้สั่งใจเป็นผู้คิด ใจคิดจะทำชั่วกายมันก็ทำชั่วแต่ใจคิดจะทำดีกายมันก็ทำดีใจคิดจะพูดชั่วปากมันก็พูดชั่วแต่ใจคิดจะพูดดีปากมันก็พูดดีนี่เป็นอนุว่าการฟังธรรม <c oughs> การฟังธรรมนี่มันหมายถึงว่าการฟังเทศ ราฟังที่คนเขามีความประพฤติดีแล้วพูดถูกต้องมีประโยชน์ทั้งเราและเขาไม่เบียเดเบียนซึ่งกันและกันไม่ให้คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันให้มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่างคนต่างสงเคราะห์กันต่างคนต่างประพฤติดีประพฤติชอบก็หากันต่างคนต่างอ่อนน้อมก็หากันเขาพูดแบบนี้เราฟังแล้วพูดแบบนี้พูดโดยธรรมพูดยังไงบ้าง ก็ต้องตอบว่าเหมือนกับที่พูดมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละพูดโดยธรรมแล้วอาจจะมีอะไรยิ่งไปกว่านี้ก็ได้เป็นเรื่องของการของสมัยถ้าคนทุกคนปฏิบัติตนอย่างนี้ท่านหลายจะเห็นว่าโลกเป็นสุขและโลกเป็นทุกข์แล้วก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกได้อย่างหรือว่าพระพุทธศาสนาเกกะโลก นี่ข้อต่อไปแองกล่าวว่าถ้ามีความอดทนแล้วก็เป็นคนว่าง่ายมีความเห็นสมณะทั้งหลายหมายความว่าอะไรสมนานันจากทัศนังแล้วก็เห็นบุคคลผู้มีความสงบจากความชั่วไอ้คำว่าสมณะนี่จากความชั่วท่านแปลว่าเลื่อยเฉยแป มีวาจาจะพูดจาโดยธรรมทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีและเรื่องชั่วมาว่ากันทีละข้อเออหนึ่งมีความอดทนต่อความยากลำบากที่เราจะทำความดีทุกอย่างในการงานที่จะพึงประโยชน์แก่ตนก็ดีเป็นประโยชน์แก่ตนก็ดี ในจริยาที่ต้องพึงประพฤติปฏิบัติให้ไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์แก่ตนคนดีไม่เบียดเบียงใครแต่ความสุขมาถึงเราการปฏิบัติแบบนั้นมันก็ต้องต่อสู้ต่ออุปสรรคคือความยากความลำบากหรือว่านักเรียนนักศึกษาตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาไม่ไปกระโดกกระเดกกระโดกกระเดก ไปเดินขบวนที่นอนชุมนุมที่นี่สไตรทที่นั่นนี่ครูเขาไม่ได้สอนหรือว,ว่าครูคนใดเขาสอนก็ไม่ทราบทำความอดทนในด้านความดีคือเราจะทำความดีทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคอดทนต่อสู้จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลแก่ตนนี่อย่างหนึ่ง คนเป็นพู้ว่าง่ายสอนง่ายหมายความว่าเขาแนะนำในด้านความดีเรารับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนี้การเห็นคนที่มีความดีมีความชั่วหมดไปมีแต่ความดีดีทุกอย่างจิตบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ วาจาที่กล่าวมาก็เป็นสมโมธมิยะถาคือเป็นวาจาที่ชอบใจเป็นที่น่ารักอาการกายที่สแสดงออกมาก็น่ารักชื่นอกชื่นใจน้ำใจที่สแสดงออกก็เต็มไปได้วยความเมตตากราุณีนี่แปลว่าต่างคนต่างเป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดในโลกต่างคนต่างไม่มีความชั่วมีแต่ความดี เอาความดีเข้าประสานกันอย่างนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านบอกว่าเจนจาโดยธรรมเจนจาธรรมโดยการก็หมายความว่าเราจะพูดรจะไจาอะไรก็ตามเราจะไม่กล่าวแต่วาจาที่เป็นโทษสั่งสนทนากัตรในวาจาที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ในความชื่นใจเป็นประโยชน์ในการธรรมา,ากินเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่าจเจนจาทรโดยการถึงการถึงเวลาบางครั้งบางคราวแล้วก็ไปชุมนมกันว่าที่พวกเรามีความทุกข์อยู่อย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุแล้วเราจะกำจัดเหตุของความทุกข์นั้นได้ประการใดช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิด อย่างนี้แทนถือว่าโลกเป็นสุขแลือว,ว่าโลกเป็นทุกข์แต่คนทุกคนทําได้หมดในข้อต่อไปแท้กล่าวว่าจงทําลายกิเลสให้สิ้นไปหนึ่งจงประพฤติอย่างพรมหนึ่งเห็นอริยสัจทั้งหลายหนึ่งทำพระนิพพานให้แจงหนึ่งแย่ไหม การมีความเพียนเบ่งเพื่องเผากินเลสไอ้ความกิเลสก็คืออารมณ์จิตที่มันเศร้าหมองมันหมองหมงัวอ,อารมณ์จิตชั่วอารมณ์จิตคิดว่าอยากจะรักจะขโมยเขาอารมณ์จิตที่คิดอยากจะวิค่าเข่งค่าเขาอารมณ์จิตที่หลงไหลไฝ่ฝันเกินพอนดีว่าสิ่งที่ถ้ามันจะสลายตัวเราคิดว่ามันจะไม่สลายตัว เมื่ออารมณ์อย่างนี้เราพยายามคิดพยายามให้มันมีในจิตของเราเ่อการรักการขโมยยื้อแยงทรัพย์สมบัติของคนอื่นเราก็ไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบชาวบ้านที่ไหนเขาจะชอบเราไปทําเข้ามันก็เกิดสัตรูเมื่ออารมณ์ที่อยากจะวีค่าเคงค่าทําร้ายนคนอื่นเราถ้าเราคิดกับเราเราชอบไหมล่ะนี่ว่ากันได้อารมณ์โดยโตรง ยังไม่ทาได้เพราะอารมณ์คิดตัดอารมณ์คิดตัวนี้เสียแทนที่เราจะคิดลักคิดขโมยเขาเราก็คิดเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพื่อแพร่ซึ่งกันและกันมาเป็นความสุขดีกว่าเรามีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูการที่คิดทําร้ายซึ่งกันและกันเราก็เลิกคิดเมตตาปราณีปรารถนาในการสงเคาะหปรารถนาในการเกือก้อกูลสร้างความเป็นมิตรดีซึ่งกันและกัน อย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ท่านบอกว่ามีความประพฤติอย่างพรหมความว่าพรหมก็คือเป็นผู้ประเสริฐพรหมมีอะไรมีความประพฤติหนึ่งรักซึ่งกันและกันเมตตาไม่ตั้งหน้าตั้งตาเป็นศัตรูกันสองกรุณาสงสารช่วยเหลือกันให้เป็นสุข สามไม่ชาได้สยาเส้นกัะลกัน,กนใครดีพรอยินดีด้วยสี่อุเบคาวางเฉยถ้าความแก่มันเข้ามาถึงรู้ตัวว่าแก่ไม่ดิ้นรนความตายจะเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าเกิดมามันจะต้องตายเว้นอันว่าพรหมถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ไม่ต้องไปเป็นพระพรหมเหาะคืบค,คืบบรอกัด ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีด้วยกันทุกคนต่างคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความสงสารต่างคนต่างไม่อิสยาสิ่งกันนี้ช้าอิสยาสิ่งกันละกันโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์แนข้อต่อไปท่านบ่าวห็นอริยสัจวี่เขาเนี้ปวดหัวฟังเป็นภาษาบาลีเขาหน่อยปวดหัวแล้ว อริยสัตว์นี่ไม่ไหวแล้วพวกคุณเอ้ยเป็นเรื่องของพระรหันนี่เขาจะททำกันแต่เปล่านี่เราพูดถึงอริยสัตว์ของชาวบ้านอริยสัตว์จะหมายความว่าความจริงที่เป็นปัจจัยให้เกิดความบริสุทธิ์ถ้าแปลซะแบบนี้มันก็สบาย ไม่ใช่ว่าอริยสัจความจริงที่ทําตนบัวคนให้เป็นพระอริยเจา้านอนต้องไปพูดกับพระเอากันอย่างสมสมสบายพระเนี่ยไปพูดกับแกเข้าที่แกก็ไม่รู้เหมือนกันพระแกบวชเข้ามาจะบอกมีสินสองร้อยี่สิบเจ็ดบางองค์ไปดูสินห้าไม่มีก็มีนี่ว่ากันบางองค์นะไม่มีแม้แต่สินห้าแล้วสินสองรอยี่สิบเจ็ดก็มีแล้วไม่มีก็ไม่รู้ นี่ดีพูดนี่ไม่ใช่นินทากันมันเป็นความจริงนี่เราเห็นอริยสัจได้เห็นยังไงสัจจะความจริงที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ก็นั่งนึกดูที่อะไรหนอที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์โลกนี้เขาต้องการคนชิ้นไรหนึ่ง โลกนี้ทั้งโลกไม่ต้องการคนใจร้ายที่ว่าทั้งโลกก็เพ่ออะไรไปถามดิไปถามคนทั้งโลกว่าต้องการคนใจร้ายไหมเจอหน้าชกเจอหน้ายิงเจอหน้าฟันเจอหน้าแทงเจอหน้าเตะเตะซอกเขาไม่ยังเจอหน้ากันเข้าอย่างนี้เขาทำอย่างนั้นชาวโลกต้องการไหม ถ้าถามด้วยความใจจริงแต่คนนั้นเขาไม่บาปเขาก็อตอบว่าไม่เอาแล้วอลูกนี้ไม่เอาต้องการอย่างเดียวคนที่รักฉันจ้ะนี่เน,นเมื่อเรามีอริยสัจหรือเรารักษาความจริงที่เป็นปัจจัยของความสุขต่างคนต่างก็ไม่โหดร้ายเข้าบัณปรหานซึ่งกันและกัน อันหนึ่งอริยสัจที่เป็นทําให้โลกมีความสุขก็ต้องเราต้องการรักษาทรัพย์สินของเราโดยไม่ต้องการให้ใครมายืดอแย่งมาลักขโมยมาคว่าคดมาโกรเราเห็นประโยชน์ในส่วนนี้ทุกคนต่างเห็นต่างประโยชน์ในส่วนนี้ก็ต่างคนต่างยอมรักษาสิทธิสิ่งกันเลกันไม่ด้านทรัพย์สินต่างๆไม่คดไม่โกงไม่ยื้ไม่แย่งใคร ไม่ใช่มาออกอากาศออกโทรทัศน์ไหวฉั้นไม่โกงฉันไม่โกงฉันงฉ้นบริสุทธิ์ผุดทองแต่ที่ไหนได้เลือแพลบเดียวรวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านความจริงนั่นก็ไม่ได้โกงจะได้มาโดยการไม่บริสุทธิ์นี่เป็นข่าวเล่าลือมาหลายสิบปีแล้ววกนั้นตายไปหมดแล้วตายหมดเคยดิ้นข่าวแหมเวลาจะเข้ามาบริหารประเทศ ร้องหม่มร้องไห้สงสารประเทศว่าประเทศมีแต่คนคดคนโกงฉันทําและจะทำํำในความบริสุทธิ์แต่ว่าทําเข้าจริงๆแล้วไม่กี่วันนะบ้านไม้กลาย,ปาเ,ลลายเป็นบ้านตึกตึกเล็กกลายเป็นตึกใหญ่ร่ำรวยเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างนี้ไม่ใช่เห็นอริยสัจแล้ว ถ้าสัตว์ตัวหลังก็ต้องเป็นสัตว์วะอริยสัตว์วะหมายความบริสุทธิ์อย่างสัตย์จรชิช์ฉันไม่เป็นเรื่องแบบนี้ไม่เป็นเรื่องไม่ใช่อริยสัจการเห็นอริยสัจในที่นี้ก็ต้องเห็นว่าการยื้อแย่งสิ่งกันแลกกันมันไม่ดีถ้าเราถูกเขาบบางแบบนี้นี่เราไม่ชอบต่างคนต่างก็ไม่ทํากัน อย่างนี้เชื่อไปเห็นอริยสัจยอมรับนับถือในสิทธิทรัพย์สิสนเช่งกันและกันไม่คดไม่โกงไม่ลักไม่ขโมยกันอริยสัจที่สามสำหรับชาวบ้านเราก็รู้จักความจริงที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์คือเมื่อ,อยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นนี่ก็ฟังกันมาแล้วในอริยสัจข้อที่สี่ของชาวบ้าน เป็นความจริงที่เราต้องการกันถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือหนึ่งต่างคนต่างไม่พูดโกโหกหมดเท็จพูดแต่วความจริงสองต่างคนต่างไม่พูดคำหยาบพูดแต่วาจาไพเราะสนองสดเป็นที่รักเป็นที่ลื่นหูพูดแล้วผู้พูดก็สบายใจผู้ฟังก็สบายใจสามวาจาที่พูดไป เราก็ไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการทั้งหมดในต่างคนต่างไม่ต้องการนั่นก็คือวาจาที่สร้างความแตกรราวสิ่งกันและกันสี่วาจาวิ็นที่สะเทือนใจชาวบ,บ้านทั้งเราและเขาต่างคนต่างไม่ชอบใจวาจาสีร่รายการนี้เราไม่ชอบใจเขาก็ไม่ชอบใจคนทั้งโลกก็ไม่ชอบใจเราก็ารักษาสัจจะนนี้ไว้ให้เป็นอริยะคือใช้วาจาให้บริสุทธิ ผู้เต่ความจริงพูดเต่วาจาที่อ่อนหวานพูดเต่วาจาที่เกิดประโยชน์ในความสามัคคีพูดเต่วาจาดีที่ไม่เสียเดือนใจอย่างนี้โรคจะเป็นสุขและเป็นทุกข์และอริยสัจข้อสุดท้ายก็คืออย่าทําจิตใจขาดสติสัมปชัญญะด้วยการดื่มสุราได้ไม่ไร ก็ได้พูดมาแล้วในการดื่มสุราดมเอรัยไม่กลัวใครทั้งหมดแม้แต่คุกตารางก็ยังไม่กลัวดีไม่ดีก็จําใครไม่ได้หมดพ่อแม่เราคิดว่าเป็นลูกฟุตบอลไปก็มีบางทีพัญญาบุตรเป็นที่รักบุตรเป็นที่รักก็ดื่มสุราเมรัยเราเห็นพัญญาระบุตรเป็นฟุตบอลไปสะักะเยอะแต่ดีไม่ดีฟุตบอลเกิดมีหนามก็เคยดีข่าวไปซ้อมเธอเข่า บ่อยๆแต่ก็ปืนนวดไปเสียตายหลายรายไปแล้วมีเพื่อการดื่มสุราเมรไรเป็นปัจจัยอาลับมาได้ขั้นสุดท้ายได้กล่าวว่าจงทำพระนิพพานให้แจ้งไม่แจ๋วจะไปนิพพานกันไหมล่ะนิพพานตัวนี้ที่เราพูดกันนี่พูดกับชาวโลก ชาวโลกไปนิพานก็นได้ก็นิพานของชาวโลกมันจะไปยากลำบากอะไรรู้จักนิพานของชาวโลกไหมไปเที่ยวนิพาน,นสักทีดีไหมคนฟังงยาพิ่งปิดสถายาพิ่งปิดเครื่องรับสละโอโหมีเกรียมจะปิดวิทยุกันอยู่แล้วทีเนี้ย พอจะชวนไปนี่พายจะปิดวิทยุบอกไปยังไงจะไปโทรโลูกยังเล็กอยู่นี่เมียยังไม่มีอะไรจยก,กินัวยังมีความลําบาก,ากเพราะไอ้เจ้านี่เจ้าสินก็ยังทวงโอ้ยมันยากลําบากเเกินเมียไปนี่พายก็ด้ยังไงไปไม่ไหวแล้วบอกคุณแม่คุณเลยดีไม่ดีก็จะตะโกนร้องออกมาบอกนี่ตาตาคนดีพูดเนี่ยแกพูดอะไรหลับหูหลับตาพูดได้ยังไง จะมาชวนชาวบ,บ้านไปนิพพานจะไปไหวไหมก็ต้องตอบว่าไหวสิเราไปนิพพานกันนี่มาพูดถึงนิพพานเขาชาวบ,บ้านนะไม่ใช่นิพพานของชาววัดน่นิพพานก็มีหลายอย่างจะเอาไอ้คนอยู่บ้านจะให้ไปพูดอย่างคนอยู่วัดให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่วัด คนอยู่วัดจะให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่บ้านมันก็ขวางโลกหรือที่บาสิตโบราณท่านบอกว่าศึกอยากสวดบทอยากร้องเวลาศึกจากความเป็นพระระพีตายที่ไหนไม่ได้ได้ชอบไปสวดที่นั่นสวดแล้วก็ไม่มีอะไรเขาไม่ได้จ้างสวดแต่ก็ไม่แน่นะ่ะบางทีไปสวดแล้วก็ได้กินเหล้าเมายามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย พระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาดันอยากจะร้องเพลงเ้มาสิมื่อร้องเพลงในะใครเขาจ้างร้องนะพระเนี่ยมันมีใครเขาจ้างไปร้องเพลงมันก็ไม่ถูกนี่วันนี้เราพูดกับชาวโลกก็วชวนชาวโลกปณนิพันธ์ไปไหมไปแล้วไม่ไปฟังเรื่องราวของนิพันธ์ชาวโลกกันก่อนนิพันธ์แปลว่าด,ดับ หรือว่าดับอารมณ์ของความชั่วความชั่วระดับไหนก่ความชั่วระดับชาวโลกอะไรบ้างที่มันเป็นความชั่วที่ระวางกฎกันไว้ตามอำนาจของกฎหมายตามอำนาจของกฎข้อบังคับตามประเพณีนิยม ประเพณีนิยมบอกว่าสิ่งนี้เป็นความชั่วพวกเราจะทํากันประเพณีนิยมนี้ย่อมไม่เหมือนกันแต่ละเขตอย่างนี้เป็นความชั่วพวกเราจงอย่าทําถ้าทําแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จะต้องแตกรล่ากันเราก็ไม่ทํามันเสียสิมีกฎข้อบังคับของหมู่คณะใด วางไว้ว่าอย่างไหนมันเป็นความชั่วจงอย่าทำเราก็ไม่ทำประเทศใดวางกฎหมายไว้อย่างไรให้ยอมรับนับถือซึ่งกันและกันตามกฎหมายเราก็ปฏิบัติตามนั้นกฎหมายของโลกวางไวอย่างไรเราปฏิบัติตามกฎหมายของโลกอย่างนี้เรียกว่าดับคือนิพพาน ดับความฝ่าฝืนกฎข้อบังคับและประเพณีอย่าลืมนะนิพพานนี่ครับปลว่าดับนิพพานไม่ได้แปลว่าศูนย์ดับอะไรดับอารมณ์ของความชั่วเป็นว่าการดับในที่นี้หมายถึงว่าจิตเราไม่ยอมคิดจะฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คนณะ ประเพณีของท้องถิ่นแล้วก็กฎหมายของโลกนี้ต่างคนต่างดับความอารมณ์ชั่วยอย่างนี้ทั้งหมดทุกคนยอมรับนับถือกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณะประเพณีของเขตกฎหมายของโลกอยากจะถามว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุก เราก็ต้องตอบกันได้ว่าโลกนี้จะต้องเต็มไปด้วยความสุขโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์เป็นอันว่าเรื่องราวที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกพูดมายาวบ้างสั้นบ้างก็เห็นว่าจะต้องจบกันเพียงแค่นี้อย่าลืมว่าที่นำมาพูดนี้พระพุทธศาสนาช่วยโลกนี่มันหนึ่งในแปดหมื่นสี่พันเรื่องเท่านั้นนะ ่นเลียงเหลืออีกแปด0มื่นสเก้าร้อลียงในเก้า <c> ท <oughs> ิ่เก้าหัวข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําเพื่อให้โลกเป็นสุขอรบรรดาท่านผู้รับฟังท่านรับฟังไปแล้วทั้งหมดเึือไปกําหนดตั้งใจคิดว่าองค์สมเด็จพระธรรมาสามมิตรที่สอนไว้ที่เรียกกันว่าพระพุทธศาสนา ถ้าคนทุกคนทําได้จะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขและโลกนี้จะเต็มไปด้วยความทุกข์ด้วยความเดือดร้อนสําหรับวันนี้ก็อขอลาก่อนแล้วก็ขอลาในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาช่วยโลกไประเยด้วยพอมาจบแล้วขอท่านผู้รับฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจาตูรพิธาพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขะพระละลฏบฏิพานหากทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ค่อยได้เสียงนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี